วันนี้มากินอาหารนอกบ้านกันนะคะ ร้านนี้ให้เยอะอร่อย แต่ว่าหาพิกัดยากมาก ร้านที่พวกเรามากินกันชื่อว่าร้านตาเหลียวผัดไทยอยู่ที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองเป็นร้านประจำของพ่อกับแม่ลูกชิ้น พอดีว่าวันนี้พวกเรามาซื้อของที่สามโก้แล้วอยากกินก็เลยโทรไปถามแม่แม่บอกว่าเมื่อก่อนร้านตาเหลียวจะมีต้นกัมปูอยู่ที่หน้าร้านแต่ว่าตอนนี้เขาตัดไปแล้ว จะอยู่ใกล้ๆร้านต้นไม้ป้าแจ๋วที่พี่เอ็มชอบไปซื้อถามไปถามมาก็คือมาถูกแล้วนะคะ ของพี่เอ็มสั่งเป็นข้าวผัดกะเพราหมูพอตาเหลียวยกจานมานี่ก็คือตกใจเลยนะคะ จานใหญ่มาก จานนี้ราคา สี่สิบ บาทพ่อค้าให้หมูสับมาแบบจุกๆ แทบมองไม่เห็นข้าวเลย ของพี่ลูกชิ้นสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูสับมองเห็นโต๊ะข้างๆคือก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มากพี่ลูกชิ้นก็เลยบอกตาเหลียวนะคะ ว่าเอาไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวกินไม่หมดก๋วยเตี๋ยวหมูร้านนี้จะเป็นแบบโบราณนะคะ มีหมูสับกุ้งแห้งแดงแล้วก็ลูกชิ้น ตอนเด็กๆถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดรับรองว่าต้องเคยกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แน่นอนเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวร้านตาเหลียวราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้วัตถุดิบแพงตาเหลียวก็เลยขึ้นราคามาที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท พี่ลูกชิ้นถูกใจก๋วยเตี๋ยวหมูรสชาติแบบนี้มากๆเลย เป็นรสชาติที่เราคุ้นชินกินมาตั้งแต่เด็กๆน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาจะหอมกลมกล่อมไม่ติดหวาน เราชอบกินรสชาติอะไรก็ปรุงเข้าไปได้เลย และก็จะมีความหอมกลิ่นกระเทียมเจียว อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่เราชอบ หันมาเจอพี่เอ็มจะขอยอมแพ้แล้วพ่อค้าให้ผัดกะเพราเยอะเกินไปกินไม่หมด แต่ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวพี่ลูกชิ้นช่วยกินเองเพราะว่าเลงผัดกะเพราไว้อยู่เหมือนกัน ที่จริงร้านนี้เขามีชื่อเสียงมาจากก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะคะ แต่ว่าเสียดายวันนี้มาไม่ทันของหมด ได้ชิมผัดกะเพราแล้วรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงพริกถึงกระเทียมถึงเครื่องปรุงแบบถึงทุกอย่าง เป็นผัดกะเพรารสชาติเข้มๆตามสไตล์ผู้ชายทำนะคะ กินเข้าไปนี่ก็นึกถึงฝีมือของพ่อเลยเหมือนเด๊ะๆก่อนกลับซื้อผัดกะเพราเนื้อไปฝากพ่อหนึ่งกล่องส่วนแม่เนี่ยกินข้าวแล้วเขาไม่เอาอะไร